ฝนตกแรงมากท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะฝนตกแรงมากแต่ตกตั้งแต่ ห้าโมงเช้าค่ะ ตอนนี้ฝนก็ตกมากเลยค่ะ ตกแรงนะคะสาวดำแทบจะออกจากสวนทำไม่ได้เลยนะคะตกแรงมาก บ้าน เอฟ ซี บ้าน เอฟ ซี ฝนตกหรือเปล่าคะฝนตกแรงมากท่านผู้ชม ฝนตกแรงมากค่ะ โอ้ เมื่อวานนี้ก็ตกแรงตกทั้งคืนท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ตกแรงค่ะ ตกตั้งแต่ห้าโมงเช้าตอนนี้บ่ายสองโมงกว่าแล้วท่านผู้ชม สาวดำก็เลยโอ้ยไม่มีท่าทางท่าทีว่าจะหยุดตกเลยท่านผู้ชม โอ้ย มันใช่หน้าฝนไหมเนี่ย มันก็ไม่ใช่นะมันตกแรงขนาดนี้เนาะ มันไม่ใช่หน้าฝนนะคะท่านผู้ชมแต่มันตกอย่างแรงเลย ตกตั้งแต่ห้าโมงนี่บ่ายสองโมงกว่าแล้วสาวดำคิดว่ามันจะหยุด ก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปแล้วก็เมื่อเช้าเนี่ยนะคะแต่มันไม่ใช่ค่ะ นี่กี่ชั่วโมงแล้วเนี่ยตกสามชั่วโมงแล้วนะคะ สามชั่วโมงสี่ชั่วโมงแล้วท่านผู้ชม นะคะ ฝนตกฟ้าร้อง น่ากลัวมากท่านผู้ชม ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามช่องสาวดำพารวยช่องดำมหาเสน่ห์ channel และช่องเย็นจิตพอทีวีคอมโบนะคะ อันนี้มันเป็นมันหน้าฝนหรือเปล่าเนี่ย มันหน้าฝนหรือหน้าอะไรเนี่ยมันก็มาตก สามสี่วันน่ะนะคะ นี่แหละที่สาวดำไม่สบายเมื่อกี้นี้เดินเดินมาจะมาขึ้นรถจะมาขึ้นรถขับรถเข้าบ้าน ตกแรงมากค่ะเนี่ยเริ่มบางๆแล้วเริ่มซาซาแล้ว นะคะ เริ่มซาซาแล้ว สาวดำก็พูดให้ เอฟ ซี ฟังด้วยใจอันบริสุทธิ์นะคะ สาวดำก็บอกว่า ขออนุญาตบนนะคะ บนลูกขออนุญาตบนในที่สวนธรรมหากว่าบุญพาวาสนาสาวดำ มีกับ เอฟ ซี ที่จะได้สร้างบารมีด้วยกันร่วมสร้างสวนธรรมให้แล้วเสร็จ ขอให้เลขที่สวนธรรมเข้า ในงวดนี้ไม่ว่าจะเป็นสองตัวหรือสามตัวขอให้เลขในสวนธรรมเข้า ห้างวดติดกันค่ะท่านผู้ชม ห้างวดติดกัน นะคะ เลขเข้าห้างวด ขอให้เลขเข้าห้างวดสาวดำพูดอย่างนี้เนาะแต่ไม่ได้ว่าติดกันหรอกค่ะว่าว่าขอให้เลขเข้าห้างวดเริ่มจาก งวด งวดมึกงวดนี้ค่ะงวดนี้นะคะ ถ้าเข้าทั้งสามตัวสองตัวได้ก็ยิ่งดี ลูก ก็จะ ได้ทำศาลต่อที่ องค์พ่อปู่แม่ย่าและที่ศาลศาลเจ้าที่ศาลภูมิที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ท่าน บอกไว้ขอไว้ก็จะได้จัดให้นะคะถ้าหากว่าให้เลขเข้าสองตัวหรือสามตัวหรือสองตัวบนล่างอะไรก็แล้วแต่ขอให้เลขในสวนธรรมนี่เข้า มีสองตัวสามตัวค่ะบนไว้ห้างวด แต่ไม่ได้บอกว่าห้างวดติดกันนะคะสาวดำพูดผิดไปเมื่อกี้นี้นะคะก็ขอให้เข้าสามตัวสองตัว เข้าห้างวดค่ะไม่รู้อาจจะเข้าสามงวดแล้วก็ไปเว้นงวดนึงหรือเข้าอีกสองงวดอะไรประมาณอย่างนี้นะสาวดำ บนอย่างนี้แหละค่ะ นะคะถ้าจะไปบนว่าขอให้เข้าห้างวดติดก็เหมือนกับบีบบีบท่านนะคะ สาวดำก็บอกขอขอท่านทั้งสองตัวสามตัวละค่ะอาจจะได้สามตัวสองตัวงวดหนึ่งอาจจะได้งวดต่อไปอาจจะได้สองตัวอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะสาวดำนะขอให้เข้าอย่าให้ขาดอย่าอย่าให้ขาดเหมือนที่ผ่านมาว่าเออสองตัวบนก็ไม่เข้าสองตัวล่างก็ไม่เข้าสามตัวก็ไม่เข้าอย่างนี้นะคะเหมือนแต่ก่อนนะเนาะแต่สาวดำว่าขอให้เข้าจะเข้าสามตัวก็ได้เข้าสองตัวก็ได้แต่ขอให้เข้าขอให้เข้าห้างวด สาวดำว่าอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าสาวดำก็คิดอยู่ในใจว่า ขอให้ เอฟ ซี นะคะขอให้ เอฟ ซี ของสาวดำเนี่ยถูกขอให้ เอฟ ซี ที่ดูในช่องเย็นจิตพรทีวีคอมโบอยู่ในช่องดำมหาเสน่ห์ channel อยู่ในช่องสาวดำพารวยทั้งสามช่องนี้ เอฟ ซี ท่านไหนเข้ามาชมเข้ามาดูขอให้โดนจิตโดนใจขอให้ซื้อเอาตัวที่ออกเอาตัวที่ถูกที่เป็นเลขอยู่ในสวนธรรมเนี่ยค่ะ นะคะสาวดำบนอย่างนี้แหละค่ะห้างวดนะคะ อาจจะเป็นเข้างวดนี้สองงวดสองตัวบนล่างอย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้แหละค่ะแต่สามตัวไม่เข้าอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรหรือว่าอาจจะเข้าสามตัว สามตัวบนสามสามสามตัวบน และสองตัวบนล่างไม่เข้าอย่างนี้ก็ได้ค่ะขอให้เข้าขอให้ เอฟ ซี ของลูกทั้งสามช่องขอให้ เอฟ ซี ของลูกถูกเลขในสวนธรรมขอให้ เอฟ ซี ที่จิตใจสะอาดบริสุทธิ์ขอให้เขาถูกขอให้เขาได้เงินขอให้เขาได้เงินหมื่นเงินแสน อยากให้เขาลำบากอยากให้เขา เสียอกเสียใจกับตามเลขสวนธรรมแล้วไม่เข้าขอให้เขา ได้ถูกและขอให้เลขในสวนธรรมเข้าสาวดำก็พูดอย่างนี้ค่ะ ก็เลยเล่าให้ เอฟ ซี ของสาวดำฟังว่าสาวดำได้บนค่ะ บนแบบนี้ค่ะบนแบบว่าขอให้เลขเข้าห้างวด อาจจะเข้าสองสามงวดเว้นงวดหนึ่งแล้วก็เข้าอีกสองเป็นห้าอย่างนี้ก็ได้ค่ะแต่ขอให้เข้า หรือจะเข้าทุกงวดก็ยิ่งดีค่ะ สาวดำก็พูด พูดอย่างนี้บนอย่างนี้ค่ะ จุดธูป สามสิบหกดอกบนต่อบนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ฟ้าดินเป็นพยาน องค์เทพองค์พ่อปู่แม่ย่าเป็นพยานสาวดำพูดอย่างนี้ค่ะท่านผู้ชม ขอให้ เอฟ ซี ของสาวดำถูก ถูกเลขในสวนธรรมคนมีบุญมากก็ให้เขาถูกสามตัวคนมีบุญน้อยก็ขอให้ถูกสามสองตัวสองตัวบนล่างหรือสองตัวอย่างนี้ค่ะขอให้เขาถูกทุกคนนะคะ นะคะเพราะงวดงวดเมื่อกี้นี่คือหลังจากงวดโน้นน่ะก็เข้านะคะมีเข้าสามตัวเข้าสองตัว แล้วก็มาไม่เข้าสองสองงวดแล้วก็มางวดเมื่อกี้นี่เข้าทั้งสองตัวสามตัว แต่ว่า เอฟ ซี เขาก็เห็นว่ามันไม่เข้าสองงวดแล้วเขาก็เลยไม่ได้ซื้อค่ะ งวดนี้แม้ว่าจะเข้าตั้งหกใบเข้าทั้งสามตัว บนเข้าทั้งสองตัวบนเข้าทั้งสองตัวล่างแต่ก็มีปัจจัยส่งมาสองสามพันบาทนะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นก็เป็น ความจริงที่สาวดำมั่นใจว่า เอฟ ซี ของสาวดำเนี่ยคงไม่ได้ซื้อ เพราะว่าหวยไม่เข้ามาสองงวดแล้วค่ะเขาก็เลยไม่ได้ซื้อ ในเมื่อเขาไม่ได้ซื้อก็เลยตัดสินใจบน นะคะบนให้ให้ เอฟ ซี ของสาวดำได้ถูก แล้วก็ขอให้หวยเข้าห้างวดนะคะสองตัวสามตัวก็ได้สาวดำก็พูดแบบนี้ แล้วก็จะได้ทำสารต่อที่พ่อปู่แม่ย่าที่ทำค้างๆคาๆไว้ไม่ว่าจะเป็นรูปท่าน นะคะไม่ว่าจะเป็น พ่อพ่อปู่สวงนะคะไม่ว่าจะเป็นฐาน เจ้าพ่อไก่ของพ่อปู่ศรีสุโธค่ะ สาวดำก็พูดตรงๆค่ะมีอะไรก็พูดให้ให้ เอฟ ซี ฟังค่ะจะได้จะได้รู้จะได้เข้าใจว่าเออแม่สาวดำบนอะไรไว้พูดอะไรไว้เมื่อเวลาหวยออกมาจะได้ร่วมด้วยช่วยกัน สานต่อทำทำความหวังของเราต่อให้แล้วเสร็จ นะคะ แม่สาวดำก็เป็นคนพูดตรงไปตรงมาอยู่แล้วค่ะท่านผู้ชม นะคะ เนี่ยอ้าวฝนเริ่มฝนฝนฝนซาแล้วค่ะ ฝนซาแล้วฝนไม่ตกแล้วอาจจะหยุดแล้วมั้งเนี่ย หยุดไหมเนี่ยแต่ว่าฟ้าก็เป็นน้ำอยู่ นะคะ ฟ้าก็เป็นน้ำอยู่หยุดไหมเอ่ย ก็ขอให้ทุกท่านติดตามช่องสาวดำพารวยและติดตามช่องดำมหาเสน่ห์ channel ติดตามช่องเย็นจิตพอดีคอมโบเอาไว้นะคะ แล้วก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้สาวดำพารวยด้วยนะคะถ้าเลขเข้าทั้งสองตัวสามตัวเหมือนงวดเมื่อกี้นี้เราก็จะได้บุญด้วยกันที่เราแชร์ไปนะคะเราแชร์ไปคนอื่นเขาซื้อเขาได้เขาถูกเราก็ได้บุญคนที่แชร์ก็ได้บุญเหมือนกันนะคะ เจ้าของช่องสาวดำนี่แหละก็ได้บุญเหมือนกันพร้อมทั้งพ่อปู่แม่ย่าท่านก็ได้บุญเหมือนกันแชร์ไปนะคะถูกแล้วใครจะทำบุญก็ได้ไม่ทำบุญก็แล้วแต่ใจทำที่ไหนก็ได้ ทำที่สวนธรรมก็ได้ไปทำที่อื่นก็ได้เหมือนกันการทำบุญนะคะ การทำบุญได้เลขที่สวนธรรมก็ทำแล้วทำบุญที่อื่นก็ได้บุญเหมือนกันค่ะ ไม่ใช่ว่าได้เลขที่สวนธรรมจะต้องทำที่สวนธรรมนะคะขึ้นอยู่กับความเคารพความศรัทธา นะคะความศรัทธาเท่านั้นที่ทุกคนต้องการ ต้องการเพราะว่าความศรัทธานั้นต้องเกิดจากความศรัทธามาจากใจอันสะอาดและบริสุทธิ์นะคะ ไม่แน่นะคะว่าเลขงวดนี้จะมาทะเบียนรถสาวดำอีกหรือเปล่า นะคะ ดูจะมาสามตัวไหม นะคะมันมันเป็นอะไรที่อัศจรรย์นะมันสาวดำฝันสองงวดติดสองสามวันติดมันก็ออกศูนย์เจ็ดแล้วก็มาออกหกเจ็ดมันก็เหลือศูนย์หกนะคะกับเหลือ ศูนย์หกเจ็ดค่ะท่านผู้ชมอาจจะออกเป็นเจ็ดศูนย์หกอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ สาวดำว่าน่ะ ก็ฝากทุกๆคนนะคะให้พิจารณาดูค่ะทะเบียนรถสาวดำเนาะ เพราะสาวดำเนี่ย รถก็ไม่มีขี่ นะคะ ปัจจัยก็ไม่มีนะคะ ปัจจัยก็ไม่มีท่านอาจจะเมตตา แม่ย่านางเพราะว่าอยู่ด้วยกันมาสิบห้าปีนะคะ สิบห้า สิบหกปีค่ะ รถสาวดำคันขาวค่ะทะเบียนหกศูนย์หกเจ็ดนะคะ ฝากถึง เอฟ ซี ทุกท่านขอให้ท่านพิจารณาเนาะว่าเมื่อกี้สาวดำก็พูดพูดเนี่ยอาจจะออกหกเจ็ดก็ได้เพราะว่าเมื่อกี้มันออกศูนย์เจ็ดสาวดำว่าอย่างนี้ก็ออกหกเจ็ดจริงๆเนาะ เอาวันนี้ก็ขอให้ภาวนาออกทะเบียนรถก็แล้วกันสองตัวก็ได้สามตัวก็ได้ค่ะ ขอให้ออกแต่ศูนย์หกยังไม่ออกนะคะศูนย์เจ็ดออกแล้วหกเจ็ดออกแล้วเหลือศูนย์หกเจ้าค่ะ นะคะ ฝนตกแรงโอ้ยน้ำ เจิ่งนองนะท่านผู้ชม <laughs> ขอทุกท่านโชคดีจ้า คลิปหลายๆท่านก็ยังงงนะคะว่าดูตรงไหนไม่เห็นไม่เห็นเอาก็ช่องสาวดำพารวยช่องดำมหาเสน่ห์ channel ช่องเย็นจิตพรทีวีคอมโบ พิมพ์เข้าไปก็จะเห็นนะคะเขาบอกว่าดูแล้วไม่มีไม่มี แม่สาวดำ ไม่ได้มีเวลาส่ง ให้ในไลน์นะคะก็ต้องดูในช่องนะคะ บางครั้งแม่สาวดำก็ได้ส่งให้บางครั้งก็ไม่ได้ส่งให้ก็แล้วแต่บางครั้งเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าเป็นไข้เป็นป่วยเงี้ยก็ไม่ได้ส่งนะคะ แม่สาวดำมาตัวคนเดียวค่ะตัวเป็นเกลียวเลยป่วยแค่ไหนก็ก็ต้องไปก็ต้องมาก็ต้องวิ่งก็ต้องหา ขอทุกคน ตามเลขสวนธรรมนะคะสาธุสาธุสาธุจ้า